จริงก็ดีนะ เขาบอกว่าคนไทยอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่า คนไทยจะท้อกันหมดแล้ว เปิดทันไหมกราฟิกคุณโยโย่อะ
คนขอเต้นเลยนะขอให้เปิด ครับโยโย่ครับอาจารย์ครับกราบสวัสดีอาจารย์ครับติดตามผลงานอาจารย์มานาน
ค่ะ
คนดีท้อแท้กันเลยนะครับอาจารย์ครับเห็นคลิป มันเป็นกรรมของเราครับที่คนดีนั่งนิ่งเฉยพอได้ยินไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะพูดไปเลยค่ะพอดีมือนี้มันไม่ถนัด
ครับ ก็ดีฮะเพราะว่าได้เห็นความเป็นจริงแต่ผมว่ากรรมมันมีจริงผมเชื่อในเรื่องกรรมมาหลายชาติหลายภพหลายสมัยแล้ว ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาเผาบ้านเผาเมืองไปชายชุดดำยิงไปอะไรต่างๆนะฮะครอบครัวเขาจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ดีมากในอนาคตข้างหน้าไม่เกินเดือนนี้ฮะข้างหน้านะครับคนดีทุกคนจะวิ่งไปที่ ธุรกิจของทักษิณ คนดีทุกคนจะวิ่งไปที่ธุรกิจของทักษิณจะวิ่งไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วจะเข้าไป อย่างที่เขาทำลายกับ เวิลด์เทรด จะเกิดขึ้นภายในเดือนหน้าครับท่านอาจารย์
ไม่เข้าใจ
ถ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบเดียวกับที่เวิลด์เทรดกับธุรกิจของทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายโทรศัพท์ของเขาอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับแล้วก็ตึกชินวัตรของเขา จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเหมือนกับที่เขาทำกับเวิลด์เทรด ทำกับอะไรต่างๆเนี่ย
ทำไมคุณรู้ล่ะ
ทำไมถึงรู้เหรอครับพี่เพราะว่านี้ค่ะอาจารย์นะ สัญชาตญาณแล้ววิชาเจโตปัจจญาณเนี่ยจะบอกนะฮะผมก็ได้กล่าวกับ FM 101 สมัยที่เขากำลังจะเผาผมบอกเขาเผาแน่นอนเพราะเขาเตรียมตัวจะเผา เขาเตรียมทั้งน้ำมันเตรียมทั้งวิธีการเผา คราวนี้ก็เหมือนกันนะที่เราจะวิ่งไปดูเพื่ออะไรครับเพื่อจะขุดรากถอนโคนคนดีจะไปวิ่งไปขุดรากถอนโคนต้นไม้ที่เป็นพิษออกทั้งหมดจากสังคมไทย นะฟังให้ดีนะ
เดือนหน้าทำไมต้องเป็นเดือนหน้าคะเพราะ
เป็นเดือนหน้าครับเหตุผลที่เป็นเดือนหน้าเพราะนี่คือยกที่หนึ่งเท่านั้นที่อาจารย์เห็น
อ๋อเมื่อวานนี้คือยกที่หนึ่ง
ครับอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของคุณชินวัตร ที่จะได้อยู่ในสังคมไทย แล้วจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกเลยทั้งตระกูล นะครับฉะนั้นไม่นานครับฉะนั้นคนดีที่กำลังจะท้อแท้อย่าท้อแท้มันเป็นกรรมซึ่งมันกำลังตามมาอย่างด้วยความรวดเร็ว คงไม่เกิน30วันนี้ข้างหน้าแล้ว
อาจารย์บอกกับท่าน
เฝ้าดูให้ดีนะครับ
คะอาจารย์บอกท่านตรงๆอาจารย์ที่กำลังจะท้อนะ
ครับ
เพราะว่าเราทำดีมาเราหมดเงินแล้วเราไม่มีปัญญาจะทำต่อเราหมดเงินเนี่ยเราก็กำลังจะท้ออยู่เนี่ย
ถูกฮะอาจารย์ครับเพราะว่าความท้อที่เกิดขึ้น ครับมันเขาเรียกอย่างนี้ฮะท่านอาจารย์ฮะ คำว่าเจโตเนี่ยเป็นวิชาของ พระอาจารย์มั่นต่อเนื่องมาจนถึงหลวงพ่อปานต่อเพื่อมาถึงพระฤาษีลิงดำต่อเนื่องมาเป็นยุคเป็นสมัยในสำนักนะครับผมพูดคำว่าในสำนักก็มีคนที่มีวิชานี้เขาจึงปล่อยเวลาให้มันรวดเลยให้มันเป็นตามกรรมตามเวลา ทำไมเขาถึงได้รู้ถึงขนาดนั้นเขาถึงได้รู้กันถึง100 ปี200 ปีข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่นี่ใกล้ที่สุดแล้วในยุคสุดท้ายที่บอกแล้วว่าน้ำเต้าน้อย จะถอยจม กระเบื้อง ที่มันเคยจมจะฟูลอย ต้นไม้ ต้นเล็กๆแต่มีลูกดกเต็มต้นเห็นไหมฮะนี่มันเกิดขึ้นมาก่อนพุทธทำนาย เขารู้กันเป็นร้อยปีพันปีแต่ถามว่าเราไม่ได้ไปดูตรงนี้ไม่ได้ไปอ่านตรงนี้ก็เลยไม่รู้พอรู้เขาก็มีคนแก้ไขแก้สถานการณ์ตลอดเวลาควบคุมสถานการณ์ให้บ้านเมืองรอดต่อไปได้ฉะนั้นคนดีทุกคนฟังนะฮะ ไม่ต้องท้อแท้มันใกล้ถึงยุคสุดท้ายของตระกูลชินวัตรแล้วนี่คือใกล้แล้วนะฮะใกล้ที่สุดคือ30 วัน นะครับยังจะมีภัยพิบัติขึ้นมาอีกไม่ว่าจะ storm surge จะเข้ามาเป็นน้ำทะเลเขาจะแก้อะไรไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้เป็นคนแก้
อืม
เขาใช้ศาสนาเงินตราได้ออกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ศาสนาเงินตราเป็นศาสนาสากลซึ่งมันเป็นโลกาภิวัตน์จากเมืองนอกใครๆก็ใช้เงินทุ่ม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 แย่งทรัพย์สมบัติกันแย่งทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน นะครับเรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่เขากลัวไม่ใช่แค่เรื่องเหลืองแดงตีกันนะครับ เขากลัวที่สุดก็คือเรื่องการเปิดเผยเรื่องพลังงานน้ำมันในประเทศไทยซึ่งขาย17 บาทให้อเมริกา ที่เราเขากลัวนะเขาไม่ได้กลัวทักษิณเขากลัวกองทัพอเมริกา ที่จะมายึดน้ำมันแบบเช่นทางตะวันออกกลาง ฉะนั้นคนดีที่บอกว่าเตรียมตัว ท้อถอยอย่าเพิ่ง เตรียมรวมกันไว้ให้มั่นเรามีวันที่เราจะชนะอย่างเด็ดขาด นะครับคำว่าเด็ดขาดก็คือถอนรากถอนโคนไม่ให้มีเชื้อชั่วอยู่ในประเทศเลย เราต้องการฆ่าหัวหน้าเชื้อรอยลักชั่วฉะนั้นเราต้องหาวิธีจำกัดวงเขาทั้งหมดเลยไอ้ริ้วล้อทั้งหมดที่มันทำแสดงอย่างนั้นน่ะเขาได้เงินตรา ฉะนั้นเขายังนับถือศาสนาเงินตราแต่คนดีเรามีพุทธ เรามีพุทธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อวานผมก็ไปหน้ากองปราบครับผมพยายามจะไปเก็บภาพจริงๆเหตุเนี่ยมันถนนมันกั้นอยู่แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งจะตีกันไหมครับ ถูกไหมฮะก็ถนนมันกั้นพหลโยธินมันกั้นอยู่ตำรวจทำหน้าที่แต่ทำไมฮะเสื้อแดงก็ลอดเข้ามาโดยที่ไม่ใส่เสื้อ
อ่าใช่
แล้วก็มาดูว่าคนไหนเป็นโกเจ้โตเจ้คอยไปเก็บสแปร์ตอนเลิก ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมพยายามจะหาว่าใครคือผู้ก่อเหตุ นั่นคือเหตุที่แท้จริงคนที่ไม่ได้ไปจะได้ทราบว่าอ๋อถ้ามองเห็นตรงฝั่งเซ็นทรัลตรงหอวังกับกองปราบมันตรงกันข้ามแต่เสื้อแดงอยู่ฝั่งตรงข้าม เสื้อหลากสีเสื้อเหลืองเสื้ออะไรต่างๆพวกที่ทูลสถาบันอยู่ในกองปราบ ถ้าเสื้ออีกฝั่งหนึ่งไม่เข้ามา มันจะตีกันได้อย่างไร ถูกไหมครับแล้วก็มีการข้ามกันเข้ามาแล้วก็พยายามกันให้ทางพวกที่ไปเชียร์เนี่ยออกพวกไปเชียร์ไม่ได้เตรียมตัวนะครับก็ไปเชียร์กันแบบบริสุทธิ์แต่พวกที่ได้ข่าวจากไอ้ฝั่งหนึ่งก็เตรียมตั้งท่าแล้วเดี๋ยวจะเก็บกาแฟตอนเลิก นี่คือการตกลงกันก่อนล่วงหน้าเป็นองค์กรแต่เชื่อถือว่าการวางแผนของเขานั่นเป็นแค่ปลายเล็บฮะ อย่างที่เขาทำเมื่อที่ราชประสงค์นะฮะแล้วในที่สุดเห็นไหมฮะ ผลน่ะมันจะกลัวที่สุดก็คือกล้องมันมีเดี๋ยวนี้กล้องมันเยอะมาก ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คนดีทุกคนที่ยังนั่งฟังรายการอาจารย์เนี่ย ขอให้สำนึกได้เลยครับว่าเหลือเวลาอีก30 กว่าวันเท่านั้นเอง มันถึงเวลาแล้วมหาดไทยก็ไปไม่รอด นะฮะรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไปไม่รอดยังอีกไม่รอดอีกหลายคนนะเพราะว่ากฎหมายมันมีเวลาใช่ไหมครับท่านอาจารย์กว่าจะเสนอจะหาข้อมูลกว่าจะตัดสินกว่าจะส่งเรื่อง บางทีอุทธรณ์จะ3 ปี 4 ปีกว่าจะตกมาถูกไหมอาจารย์ฉะนั้นกฎหมายมันทำหน้าที่ไม่ทันเวลากับคนพวกนี้แล้วเขาจึงแต่ตอนนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดคือข้อมูลของคนเสื้อแดงที่ติดคุก แล้วตัดสินจริงมีตั้งหลายคนอาจารย์ เขาจะได้รู้กันบ้างว่าพวกเขาที่ไปเผาไปยิงไปทุบไปตีเนี่ยติดคุกกันอยู่เป็นร้อยๆอ่ะ แต่เขาไม่เปิดเผยบางคนนี่หนีตายเลยนะครับหนีอยู่ทางใต้ไปเจอผมบอกผมเสื้อแดงเก่าอาจารย์จำผมได้ไหมผมบอกจำได้ เพราะว่าผมอยู่ทั้งเหลืองและแดงมาก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นแดงกับเหลืองคือตั้งแต่สปก 4-01 พวกนี้คือกลุ่มเดียวกันมาก่อนแล้วก็แยกกลุ่มกันเป็นเหลืองกับแดงฉะนั้นเขาจะรู้จักกันทั้งสองฝ่ายและสองฝ่ายบางทีเขาไปนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน ฉะนั้นคนที่เป็นพวกริ้วล้อล่างๆเนี่ยไม่รู้เลยเขารับมา10 ล้านเขาก็มาแจกล่างๆคนละ500 700ความเสี่ยงแล้วแต่ความเสี่ยงแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไปบริจาคกันคือมันก็คือเงินศาสนาเงินตามมาทำให้คนเนี่ยตามมัวหมดแต่ถ้าคุณมีธรรมอยู่ในใจแล้วเป็นคนดีที่แท้จริงคุณจะไม่ท้อแท้แล้ววันเวลาของกรรมเนี่ยมันมีเวลาเดินทางเร็วกว่า ไม่ต้องไปรอชาติหน้าภายใน30 วันนี้ ขอให้คนดีจงเตรียมเฝ้านะครับระวังแล้วถอนรากถอนโคน ให้สิ้นซากไปสักทีมันจะได้จบบ้านเมืองเราจะได้เดินต่อนะครับเขากลัวที่สุดก็คือหนึ่งตอนนี้เขาไปทุกเที่ยวเขาขนทรัพย์สมบัติออกไปทุกเที่ยว การบินไทยไม่ได้ตรวจสอบไม่กล้าตรวจ ทุกเที่ยวเป็นเหมาลำหมดสังเกตไหมฮะอาจารย์
ใช่เหมาลำก็เนี่ยที่รับออกไปนี่ก็เหมาลำออกไปเนี่ย
คนไปทั้งตระกูล ใช่ครับเขากะเหมาอย่างเดียวครับเขารีบระบายเงินออกไปมากที่สุด
10 กว่าล้าน
ฉะนั้นถ้าเราเร็วที่สุดเงินของชาติเราก็จะออกไปข้างนอกเหมือนตอนทักษิณไปไม่มีผิด30กระเป๋าฮะ20กระเป๋าลองไปดูรายงานเก่าๆตอนนี้ก็เป็นแบบเดียวกันเพราะต่างคนต่างรู้ตัวมันมีสัญญาณบอกกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเวลาก็รู้หมอดูแต่ละฝ่ายก็ดูซึ่งกันและกันแต่ผมไม่ใช่หมอดูครับอาจารย์ผมดูทักษิณอยู่ในเมืองไทยได้6ปีหลังจากเป็นนายกและเป็นได้แค่6ปีผมก็ประกาศชัดเจนตรง FM 101ผมชื่อโยโย่ นะครับผมรู้จักทุกคนที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่ก่อนออกสลากกินแบ่ง หวย2ตัว3ตัวว่านั่นคือความชิบหายของความเริ่มต้นของประเทศแล้วจะชิบหายต่อไปอีกไม่ต่ำกว่า 6-7 ปี แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แล้วนี่ครบ7ปีครับอาจารย์แล้วนี่คือครบ7ปีแล้วฉะนั้นมันจะไม่เกินกับเลทเวลาไปมากเท่าไหร่ฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรออกไปเนี่ยนะทั้งที่เขาเป็นรัฐบาล ทางทุกอย่างที่เรานั่งมองอยู่คือคนดีทุกคนนั่งมองอยู่คือรัฐบาลเป็นไปเลยอยากเป็น4ปีให้เป็น แต่ทำไมล่ะเขาเป็นมาปีหนึ่งแล้วยังวุ่นวายเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเลยถึงวันปุ๊บเสื้อแดงเดี๋ยวไปยึดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยึดราชประสงค์ลำลึกกันอยู่เนี่ยไม่จบ มันน่าจะจบกันได้แล้ว ถูกไหมฮะอาจารย์ก็เพื่ออะไรครับอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเป้าหมายอย่างเดียวต้องลองของจนจะต้องยอมปองดองซึ่งตรงนี้ตั้งหากหลังเงื่อนไขจุดตายของเขาก็คือต้องขอปองดองให้ได้แต่มันไม่ได้มาเพื่อบริหารประเทศฉะนั้นคนดีที่เฝ้าดูอยู่ขอให้รู้ตรงว่าจุดสุดท้ายของเขาคือจุดตายคือขอปองดองแต่เขาไม่ได้ปองดองครับ ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยไม่เคยให้ปองดองแบบนี้ นะครับฉะนั้นแล้วทำใจครับรอเวลาอีกนิดเดียวรับรองได้ครับการันตีได้ว่ารออีกนิดเดียวคนดีอย่าท้อถอยจำไว้ให้ดีนะครับเกิดอะไรขึ้น ทรัพย์สมบัติของทักษิณอยู่ที่ไหนเราไปเอามาคืนแผ่นดินให้หมดนั่นแหละครับคนดีถึงจะรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ถูกต้องแล้วนะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณโยโย่นะคะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะ